สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือในการวัดระยะแม่น้ำ สำหรับนักกีฬาพายเรือ ทุกท่านนะครับใครอยากจะสำรวจระยะทางแม่น้ำ วัดมันมาก่อนว่าไกลแค่ไหนนะครับ ปกติแล้วเราทำยากมากๆนะครับ เราต้องกด ใช้เครื่องมืออย่าง Google นะครับมาค่อยกดลากทีละเส้นนิดๆๆจนถึงเส้นไทยใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะใช้เครื่องมือนี้ครับชื่อว่า BRouter.de กับ gpx.studio นะครับ browter.de เนี่ยเขาจะสามารถวัดแม่น้ำได้ทุกเส้นเลยนะฮะ เส้นเล็กเส้นน้อยเนี่ยเขาวัดได้หมดเลยนะครับ เริ่มแรกเรา มาเลือกตรงนี้ก่อนครับ เลือกให้เขาเป็น river นะครับ เพราะเราจะวัดแม่น้ำเนาะ เราก็มาเลือกที่ ลูกศรครับผมลองใช้ แม่น้ำท่าจีนนะครับ เริ่มจากจุดแบ่งระหว่าง จังหวัดนครปฐมกับสมุทรสาครดูนะครับ เริ่มจากนี้ ลงมาจนถึง ปากแม่น้ำนะครับเลี้ยวขวา ไปที่แหลมฟ้าผ่า แล้วก็มาจบที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ เขาทำเส้นทางให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาจบให้กด ESC หรือกด คลิกตรงนี้นะครับลูกศรอีกทีนึงนะครับ เสร็จแล้ว เราจะได้เส้นทางที่เขาเจนมาคร่าวๆ สมมติว่าเราอยากจะพายตามแม่น้ำท่าจีนนะฮะเราไม่ต้องการมาเข้าคลองภาษีเจริญนี้นะครับ เราก็ทำได้2วิธีนะครับ วิธีแรกคือเราลากเลย ลากตรงไหนก็ได้ของระหว่างทางนะครับ ลากขึ้นไป เห็นไหมฮะเขาก็จะหนีมาให้อย่างนี้ละ จากตรงนี้ ลากลงมาตรงนี้เห็นไหมครับ บังคับให้เขาพายตามแม่น้ำท่าจีนไหมฮะ เขาก็จะมาลากอย่างนี้ละ อย่างตรงนี้ เราไม่ต้องการให้เขาเข้ามาตรงนี้ เราใช้วิธีลากก็ได้ หรือเราใช้วิธีมาตรงนี้นะครับ ตรงที่ draw circular ที่เป็น no go area นี้นะครับ ลากวงกลม คลุมเส้นตรงที่เราไม่อยากให้เขาเข้าไปนะครับ ปุ๊บเขาจะคำนวณให้เราใหม่ไหมครับเขาจะคำนวณมาทางนี้ละเห็นไหมฮะ ตรงนี้อาจจะเลื่อนไปหน่อยเลื่อนขึ้นมาใหม่โอเคเห็นไหมครับ มาจนถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยาเสร็จแล้วนะครับ คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถลากเส้นทาง ที่เป็น ทะเลได้นะครับ ดูจากระยะทางทั้งหมดตรงนี้ 80.7 นะครับ สมมติผม เพิ่ม อันนี้มาตรงนี้เห็นไหมครับ เขามาไม่ได้เห็นไหมฮะระยะมัน error ขึ้น error ไปหมดเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ใช้วิธีการ export ไฟล์ออกไปนะครับ Save as นะครับ เสร็จแล้วมาที่ gpx.studio นะครับ เรามาที่ load GPX desktop แล้วก็เลือกที่เขาทำให้เราเมื่อกี้นะครับอ้อมน้อยบางปูนะครับ โอเค นะฮะ ระยะทางก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเส้นทางกลับมาเหมือนเดิม เรามาคลิกเลือกที่เส้นนะครับ เสร็จแล้วก็มา เลือกที่ ดินสอนะครับ อย่าลืมเอาตรงนี้ออกนะครับ เอาตรง รูทโรดโรสนี่ออกนะครับ ไม่งั้นมันจะตามถนนนะ เราใช้วิธีการเพิ่มจุดไป1จุดตรงปลายนะครับ เพิ่มจุดตรงนี้ จากนั้นเราก็ลากเลยครับ ลากเส้น ขอโทษทีครับ เพิ่มจุดไปตรงนี้ แล้วลากเลยครับ ลากนะฮะ ลากจุด ผมจะพายออกทะเลมานะครับ แล้วก็ มาจบที่บางบ่อนะครับ เสร็จแล้วผ่าน เลี้ยวขวาไปอีกทีนะครับ ผ่าน แม่น้ำมาจบที่อ่างศิลาประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ เราไปได้เส้นทางในทะเล ด้วยแม่น้ำด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ทำให้ละเอียดขึ้นมาอีกนะครับ กดเช็คถูกตรงนี้ก่อนมาเลือกเวลานะครับ สมมุติเราพายด้วยความเร็วเฉลี่ยประมาณ 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ เริ่ม วันที่ 30 เวลา ตี 5นะ เวลาตี 5ได้เวลาแล้วกด enter นะครับเห็นไหมครับ กดโอเคเห็นไหมฮะเขาจะคำนวณให้เราเลยว่าเราพายด้วยความเร็วเฉลี่ย 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 126.71 กิโลเมตร ใช้เวลา 15 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับ ได้เสร็จแล้วเราก็ export ครับ export ไฟล์ GPX นี้ เราเปลี่ยนชื่อเป็นอ่างศิลาเนาะ อ่างศิลา โอเค อ้อมน้อยถึงอ่างศิลานะครับ เราได้ไฟล์ GPX ออกมาแล้วนะครับ เอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ เยอะแยะมากมายหลายแอปพลิเคชัน ที่เป็นนำทางสามารถใช้ไฟล์ GPX ได้หมดเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นมาที่ Google Earth นะครับ นะ เราจะลอง import มันเข้ามาตรงนี้นะครับ ไปที่ Tools นะครับ ไปที่ GPS import from file นะครับ เลือก import อ้อมน้อยอ่างศิลานะครับ Open เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ เขาเป็นสร้างเส้นทางให้เราเลยใน Google Earth เนี่ยเราสามารถสร้าง Animation ได้ด้วยนะครับ ลองไปศึกษา ดูนะครับว่าสร้าง Animation ยังไงก็จะได้ Animation 3 มิติสวยๆนะครับ ของเส้นทางที่เราถ่ายได้ นะครับ ก็หวังว่า คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ